นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้อีกข่าวหนึ่งครับมาปิดท้ายด้วยข่าวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กันหน่อยนะครับ มีข่าวบอกว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยใช้แค่เบอร์ 12 ชั่วคราวไปก่อนครับตอนนี้ครับส่วนบาร์เซโลนาเองเนี่ยรอเคลียร์หมายเลข 9 ให้กับเขานะครับซึ่งเบอร์ 9 เนี่ยเป็นของเมมฟิสเดปายอยู่นะครับตอนนี้โอ้โหมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับศูนย์หน้าโปแลนด์เนี่ยประเดิมสนามให้กับบาร์เซโลนาเรียบร้อยครับโดยสวมเสื้อหมายเลข 12 ซึ่งไม่น่าจะใช่เบอร์ที่จะใช้ในซีซั่น 2022 ถึง 2023 ด้วยนะครับ เลวานดอฟสกี้ครับถูกคาดหมายว่าจะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 9 กับบาร์เซโลนาซึ่งเป็นเบอร์ที่ใช้มาอย่างยาวนานครับกับทีมเก่าอย่างบรูเซียดอร์ทมุนด์นะแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ปี 2011 เป็นต้นมานะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์ครับอย่างเลวานดอฟสกี้เนี่ยได้รับการคาดหมายว่าจะเข้ามาใช้หมายเลข 9 ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นของเมมฟิสเดปายอยู่นะครับขณะที่ปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างเดปายเนี่ยมีอนาคตไม่แน่นอนแล้วครับในถิ่นคัมป์นูและมีโอกาสอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเอลกลาซิโกเมื่อเช้าครับที่ชนะเรอัลมาดริด1-0นะครับเลวานดอฟสกี้เนี่ยมีชื่อเป็น 11 ตัวจริงครับในเกมแรกโดยสวมเสื้อเบอร์ 12นะครับเมื่อเช้านะฮะ อย่างไรก็ตามครับเชื่อกันว่าที่เลวานดอฟสกี้เนี่ยใช้หมายเลข 12 เป็นเพียงการใช้ชั่วคราวเท่านั้นเพราะบาร์เซโลนายังไม่มีการประกาศเบอร์เสื้อทีมเนี่ยสำหรับฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ออกมาเลยนะครับ ซึ่งเดิมทีครับเบอร์ 12 เนี่ยเป็นของมาร์ตินเบรดเวตนะครับศูนย์หน้าอีกคนที่บาร์เซโลนาเนี่ยพยายามจะโละออกนะครับ ส่วนสุดท้ายนี้ครับบาร์เซโลนาเนี่ยจะพยายามยืนยันเบอร์เสื้อของเลวานดอฟสกี้และนักเตะทั้งทีมโดยเร็วที่สุดเพราะว่ามีแฟนบอลจำนวนมากครับและมากหน้าหลายตาด้วยครับกำลังรอซื้อเสื้อปักหลังเป็นเบอร์และชื่อของศูนย์หน้าโปแลนด์อย่างเลวานดอฟสกี้นะครับ โอ้โหตอนนี้ครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยจะสวมเสื้อเบอร์อะไรนะครับเหมือนว่าบาร์เซโลนาเองกำลังจะเคลียร์เบอร์ 9 ให้กับเขานะครับซึ่งเบอร์ 9 เนี่ยเป็นของเมมฟิสเดปายอยู่ณตอนนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเลวานดอฟสกี้ครับจะลงเอยกับเบอร์ไหนก็ต้องมารอดูกันนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย